แรชฟอร์ดเฮนโดคัมแบ็กติดทีมชาติอังกฤษ หลังจากที่โทมัสทูเคิลครับเข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็มีการประกาศรายชื่อ FIFA Day นะครับในเดือนมีนาคมนี้นะฮะก็จะเป็น FIFA Day ครั้งแรกของทูเคิลด้วยนะครับซึ่งก็มีการประกาศรายชื่อออกมาครับแล้วก็มี สอง นักเตะที่เคยติดทีมชาติอังกฤษแต่หายไปนานเนี่ยกลับมาติดทีมอีกครั้งนั่นก็คือมาคัสแรชฟอร์ดแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับโดยทูเคิลเนี่ยบอกว่าณตอนนี้ครับฟอร์มของเฮนโดเนี่ยกำลัง peak เลยแล้วก็ประสบการณ์ของเฮนโดเนี่ยมันจะช่วยทีมได้อย่างแน่นอนส่วนแรชฟอร์ดครับเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเขากลับมามีความมั่นใจก็ไม่แปลกใจที่เขาจะติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ย้ายไปอยู่กับวิลล่าแล้วก็ผลงานดีครับมีแอสซิสต์ต่อเนื่องแล้วก็กลายเป็นตัวหลักของวิลล่าไปแล้วด้วยนะสำหรับแรชฟอร์ดนะครับซึ่งนอกเหนือจากสองนักเตะอย่างเฮนโดแล้วก็แรชฟอร์ดนะครับก็ยังมีนักเตะหน้าใหม่ที่ติดทีมชาติอังกฤษเป็นครั้งแรกก็คือเจ้าหนูไม้ลุยส์สเกลลี่นะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งของอาร์เซนอลแล้วก็ทางด้านของแดนเบิร์นครับกองหลังของนิวคาสเซิลที่พาทีมผลงานดีเข้าชิงคาราบาวคัพได้ก็ติดทีมชาติอังกฤษมีรายชื่อเป็นครั้งแรกด้วยนะครับซึ่งทูเคิลก็บอกครับว่านี่เป็นทีมชาติอังกฤษครั้งแรกของเขาก็หวังว่าพวกเขาจะแบกภาระรับผิดชอบไว้เนี่ยได้ดีในสนามแล้วก็หวังว่าขุนพลเหล่านี้เนี่ยจะทำผลงานได้ดีเพื่อตอบแทนความทุ่มเทของพวกเขาเองนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าทีมชาติอังกฤษครับในยุคของโทมัสทูเคิลเนี่ยจะพาอังกฤษ coming home ได้หรือไม่เดี๋ยวเรามารอดูฟอร์มกันครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็คือสัปดาห์หน้าแล้วนะครับใน FIFA Day ครั้งแรกของโทมัสทูเคิลว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็มีนักเตะมากหน้าหลายตาติดมาแล้วก็มีคนที่หลุดไปหลายคนครับทั้งทางด้านของเบนไวท์ที่ก็ยังไม่มีชื่อรวมถึงแจ็คกิลลิตที่ก็หลุดไปนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าอังกฤษยุคใหม่ของทูเคิลจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ